สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เตงเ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 สดับเสดับเ่งเงเงเง่งเลงอ่ะ Culinary Adventure ภาคเดโมค่ะทุกคนเกมแนวงหรือเปล่านะสร้างข้องให้นายสร้างแล้วมีแค่นี้หรอมีซวอมหดก่อนอ๋อโอเคอ๋อแล้วเกมนี้เน่นได้แค่สองคนใช่ไหม เลยดี for some work ค่ะเดินนี่ dash นี่ interact อรอเขาเป็นตาหลีวนี่อ๋อน้องต้องไปหาไอ้นี่มาให้เอยเมื่อกี้แฟลเลสออกว่า,าไฟ apple ไฟอะไรโอเคอ๋อโอเคโอเคเขต้องเอามาวางแล้วก็หันหันไงวะอ๋ออีหลัว แล้วก็กระทะเออนี่เนาะกระทะใช่อ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยเจ็บิตั้งใจไปเนี่ยโอ้โมันดันเขาเกิดอะไรขานึงเต็งเต็งเตงเตเงเห็นไหมพิกกับ จะได้แพ้เิลนแต่ละทีมยากขนาดนี้เหรอเขาต้องเป็นคนผัดถช่ไหมเพราะเขาถือกระลิว้วได้สามารถสลับอุปกรณ์โอ้ได้โอเคนี่ไงฟังใครก็เดีย <c oughs> เ๋ยวฟ้าเฮ้ยแฟนเฮ้ยใบชาใบชา จัดไปเอามาต้มเอามาต้มเออเอาชามมาต้มแล้วก็จะได้เป็นแก้วติเตทีเตโอจัดไปข้าข้าชาเอดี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 เก็บไหนอะต้มนี้ครับต้มนี้ครับต้มนี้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 เาต้มครับเาต้มมาต้มเออบังค์เฮเออเออตีแรงขึ้นเยอะเลย เขาเป็นลมแฟนเขาเป็นลมมาเสิร์ฟะจ้าน,อน,น,นีอ๋อแมบบมันกว้างขึ้นด้วย่ะขอไก่หน่อย มันก็มีชาเพิ่มใช่ไหมชาเมื่อกี้อันเดียวได้แค่ได้แค่ถ้วยเดียวใช่ปะใช่ครับใช้ชายเยอะจังวะอ่ะนี่สับลอดีไหมอ่ะกำลังกำลังตีกำลังตีด้วยความยากลำบากสับะรดเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอเอาคมาละ <c oughs> <c oughs> ได้กินสักรสแล้วมันยากขนาดนี้นี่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  <c oughs> ไม่ติด <c oughs> <c oughs> อ่า,า <c oughs> น่ครับเอาตามคิวรับตามคิวตามคิว <c oughs> ต้องชใช้แล้ว เมื่อกี้ต้องใช้แล้วแต่ว่าต้องตามคิวต้องเอาครับผัดไปก่อนเดี๋ยวต้องการนั่นเงนะกาลังตีตีไก่ให้อยู่โอเคอทำไมกูตีไม่โดนวะตีโดนแต่เบาหรือเปล่าอ,อ,อันนี้เนาะช่ครับ Nanti, kita plotkan dulu, hehehe, labak. Kita nih gini aja. Oke, iya. Mudah-mudahan Ih! เผาพี่เลยถ้าทำอาหารน่ารักดิไผ่เหลืองๆไม่อะไรอ่ะไผ่เหลืองๆไผ่เหลืองเชื่อว่าไม่ตรงขวากลางบนเห็นปะมันไม่เป็นสีเขียวหมดอ่ะอ๋อไอ้นี่ว่าออเดอร์ลูกค,ค้ารอนานไปนิดนึงส่งช้าใช่ไหมเออได้ได้สามดาวอยู่ไม่เป็นไรค่ะมะม่วง อ่าโอ้ตรงข้ามสะพานด้วยโอ้เมงโก้สติ๊กกี้ไลท์จ้าเฮ้ยโอเคโอเคได้ได้เข้าใจละไฮท์เอฟเฟกต์ดเพลย์ออนยูัลเซนซัมม์เดอะฟุกเกอร์คุกมอร์เอฟฟิเชนซี่มอยกอนเดอะฮันเตอร์แฮมมอร์เฮลพอยต์แอนด์ดิมอร์ดามีอ๋อเข้าใจละม่ได้กูตีไม่เขาโอเคโอเคแฟนเดี๋ยวชาเดี๋ยวเขาหายเองอืมอะไได้เฮ้ย เอาอะไรก่อนสับมะม่วงมะม่วงมะม่วงเดี๋ยวหันไม่ให้เดี๋ยวหันไม่ให้ขอตีไก่ก่อนอุ้ยมันถีบมันถีบอุ้ยมันถีบอุ้ยมันถีบป้ามึงกูเป็นใจแล้วมึงตีเร็ววะแป่งเอยเอามะม่วงเอามะม่วงมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย เดี๋ยวไปเอาสับรให้แป๊บนึงโอ้ยมีไก่ตรงนี้มัม้แป๊บนึงอ่ะไก่ามะวงนี้อเอาสับรก่อนมาแล้วครับเหั่นสับรดอยู่สับรอตาอยู่เดียเขาอยู่ยเมียอเโอเคโอเคชาต้มนเนาะ มาม่งอยู่นู่นมามงอยู่นู่นเฮียชายจะบูดชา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 จะบูดพะบูอเออแล้วก็แล้วก็สับรถอีกอันหนึ่งโอเคอุ้ยเกิดอะไรขึ้นอย่าพลาดอย่าพลาดโอ๊ย ตายไม่เป็นไรนะเกงนี่ตียากจังยินดีไหมกําลังกําลังสบรกัได้สบรวจนี่สบรวนี่สบรวนี่กระจายเลยนะเพยนะเออๆไๆกะทกแล้วเดี๋ยวเดีเดี๋ยวเนื้อเนื้อเนื้อเขากรึยเลยมงเม่วตีไก่ก่อนี่เนี่โอ้ยจิกูแล้ว โอ้ยอย่าจิกอยิกอ้ยิโอ้โอ้ยโอ้ยมีอัพสกิลไหมวะเอาวาสมาแล้วครับชามาแล้ครับมะม่วงมะม่วงมะม่ครับมะม่วงครมะ่วงครับนี่ครับต้องการสับลวดเพิ่มอีกอันนึงโอเคเนอึ๊บ โมมุ้งไม่เอาแล้วค่ะตีสับประรดให้อยู่นึงโอเคโอ้โอ้อ้าเออขอบคุณค่ะมีไก่ยังนะยังมีแล้วมีแล้วมีแล้วโอเคโอเคโอเคดูดีขึ้นต่างดาวแล้วฮะ <laughs> ในวุ้ดครับแฟนไม่โอเคดีดีเบาอ่ะเย่ลำบากจังเมื่อกี้แรงกว่าเมื่อกี้แรงกว่าเยอะเลยโอ้ไก่สับเป็นสเต็กไก่หิงเอามาโบดโอเคอ๋อไก่ไก่ไก่ข้าวไก่หิงข้าวไก่หิงโอเคโอเคเข้าใจละข้าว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 หิงไก่ข้าวหิงไก่เแฟนเดี๋ยวเขาหั่นแฟนแฟนแรกหิงเลย โอ้วิ่งมาซะไก่เลยนะมึงมาบได้นะแฟนแบบมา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 เขียงไปยังไงมากำลังไปกำลังไปจะเย็นเสียเวลาล่าอีกหิงนี่มากเลยว่ะ วับชาไปให้นะ <Okay. S 1> เอามาม่วงกันโอ้ยกูตีไก่ก่อนเลยมาม่วงค่ะแป๊บ,บนึงค่ะตีไก่อยู่ค่ะ <laughs> ไก่มันจิกกูขามม่วงสองลูกไปได้ได้ได้วับหนึ่งโอเครอรออยู่รออยู่ลวับ <Okay. S 1> สองแลัาางเอาขิงไปฝากค่ะขิงกับไข่ค่ะน่าจะนานเน่ากว่าเมืองนี้ ขิงกับไข่ไก่ไข่อะไรวะไก่ตรงนี้ค่ะอ้ะาวไก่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 ลงกระถาก่อนนะชาเดี๋ยวเอาชาให้ค่ะโงขิงไก่ขิงข้าวข้าวไก่ขิง เดี๋ยวต้องรอเสิร์ฟไมไ่ไม่ไ, okay, okay. ไม่ผงส่งเลยครับผมเลยโอเคโอเคนี่ไก่นะมะม่วงมะม่วงมะม่วงไก่เมื่อกี้ใช้ไปแล้วนี่นั่นนี่เดี๋ยวติให้แล้วก็มะม่วงใช่ไหมอ่ะกันกันไก่ <c oughs> แตรอรับไก่หน่อยนะโอเคเดี๋ยวเอามะม่วงให้เพื่ <c oughs> อนเดี๋ยวส่งคิงไปด้วย โอเคอ่ะข okay. uh, oh. ิงตอมาโมงหนึ่งชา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 ขาดอะไรปะขาดอะไรปะอ่าตอนนี้เหมือนเดิมครับไก่ขิง ไ่คิงไอคิงไอคิงไอคิงไก่ไก่อยู่ท่านวาร์ปไก่อยู่ท่านวารปตีขิงอยู่ <c oughs> โอ้ยอย่าจิกกู <c oughs> มาเร็วขิงเ <c oughs> ออ เเฮ้ยถามดาวเว้ยโอเคเออว <c oughs> ิ่งเฮ้ย <c oughs> อะไรอะออะะไรคำเบาคังคองอาหารนี่อาหารเกาหลีอ๋อนี่อาหารเกาหลีเนี่ยเอาผักมาสาับแล้วก็เอาพริกมามาโขก แล้วก็ผักพริคอแล้วก็ผัดกันโอเคโอเคโอเคกิมจินี่นะนั่นน่ะสีนะโอเคกิมจิโอเคเออขออนุญาตเปลี่ยนเป็นจอยกดตนกดตรงชิปมันเออเลยแล้วเมื่อกี้เออเออเออผัดผักผัดผักให้เราค่ะเดี๋ยวข้อผัดข้อผัดโคโคโครได้จริงกันใช่ไหมเด้แล้วได้แล้วกดตีไก่ก่อนโอเคโอเคโอเคตีมะม่วงรอเลยแล้วกัน อยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวตีขิงให้เพื่นึงค่ะไรอะไรมึงชิมชิมชิมเดนพี่พี่มะ่มโม่มม่วมโมอันนี้มะมอนี่ันนมะมงะชามโวงระชาได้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 ไดมะไปก่อนมอวงไปก่น ชาาชาชาชาาชาาชา,ชา,ชา,ชาต้มแล้วชาต้มแล้วพลิกพลิกพลิกผักพลิกผักพลิกักพริกโอหัหัักหักหััวหัวหัักหัวหัวหัวผักหนะัััััอันนี้ัน ơ ơ ơ cái cay cay chín cay chín cay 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 chín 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 มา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  ไข่ยี่ห้อนี่ไก่ไม่มีผักมีผักโอเคแล้วก็มะม่วงมะม่วงได้ได้ได้มันไก่อยู่บนโต๊ะไก่อยู่บนโต๊ะเน่าบ่ไม่รู้มะม่วงมะม่วงมะม่วงทำไมมันไม่เกิดนี่นี่เอามะม่วงมีต้นเดียวเหรอไม่รู้เลยอ่ะเออมีต้นเดียวอ่ะตอนนี้ถ่ายชาถ่ายขิงครับถ่ายขิงถ่ายมะม่วงอ๋อขิงโอเคเออขิงฝักพี่หน่อยเดี๋ยวมะม่วงแป๊บนึงตีไก่ก่อน

แลนะคะไปตีไก่ตีเออแล้วถ้าจำไม่ผิดมันเป็นมะม่วงกว่อนหรือเปล่าวะไม่เลี้ยง嘛ม,มันสุกน,น่าจะเลี้ยงเขาบอกมะม่วงอะเพราะว่าเขา,าเสียเวลาอนเด็กพี่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวพีเว่เ,ออพเขาหาให้เออโอเคมะม่วงข้าวครับมะม่วงข้าวข้าวก <laughs> ูไม่ต้องทำเออมะม่วงข้าวใช่ใช่ใช่ไม่ต้องทำถูกแล้วถูกแล้ว ต,ตอนนี้เขายังว่างอยู่เดี๋ยวก็ไปช่วยอ่ะไม่ว่างละพิพิกพิกพ,กพ,กพิกอยู่นี่พิกอยู่นี่โอ้มันเป็นแค่พิกใน,นนี้ที่มันมีชีวิตแค่พิกข้างนอกก็เด็ดได้เลยอันละเออผัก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 นี่ผักนี่ ออกไปกระชาฝากคุกหน่หนฝากคุกหน่หนชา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 ,ชาเดี๋ยวชาให้แป๊บนึงแล้วก็ไก่กับนี่ชาต้มไว้แล้วนะกาลังล่าสับปะาดให้อยู่ค่ะโอมผัดข้าวผัดมะม่ว,มวงใช่ไหมโอเค สับประรดมาแล้วสับประรดขัามะม่วงครับสับปะรดอ่ะสับปะรดข้าวกระทะเขากระทะเลยเข้ากระทะเลยไม่หันเน่ยค่ลืมลืมลืมเออเหลือม,มอนะม่วงเนาะโอเคเหลือมะม่วงครับผมไก่ด้วยปะไก่ไม่ต้องไก่ไม่ต้องตอนนี้ตอนนี้ไก่ไม่ต้องโอเคมะม่วงอยู่วับมะม่วงอยู่วับโอเคชาต้องส่งแล้วครับโอเคแล้วก็ต่อไปก็เป็นชาอีกโอเค ก็พิกโอเคนทนมใช่โอเคลัพกพกแต่วาโยยังไงนมเขกดไปแล้วอพกพักพักพักพเตรียมไก่กัะสับรนะครับโอเคพักพักพพักพั่งวัพักงวัไก่กระสับรถไก่กระสับรเอาไก่ก่อน ไก่ส่งวาร์ปไก่ส่งวาร์ปสับรดส่งวาร์ปสับรดส่งวาร์ปแล้วก็ชาโอเค,อเคชาต้มให้ชาต้มให้วารวาบบ้านอยู่ไหนเอาหาไม่เจอ

ขัน้าอะ่าเฮ้ยเราไม่ดูดีดูดีแสงออกเต็มแล้วแสงออกเต็มแล้ววะยาเออดูดีดูดีดูดีใช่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 เลยหนักพอกับโอเวอร์คุกเลยเ้ยจบแล้วมันยังเหยื่อดีมูสนุกดีแฮะหมดยังอะไรสิ มีอีกวะโอ้อะไรเนี่ยบบ้าทีโอ้โหเปโโ็นบบ้าทีที่เผ็ดด้วยมีเพลง i s some t e a tea. s out take on my oh it's i some milk and tea and uh we a d d a band of words มีเบอร์รี่เพิ่มมาเดี๋ยวนะใอ้ฉันทำไงก่อนหรือบบ้าวะเดี๋ยวปูวงก่อนมันมีมันม,มีชั้นล่างชั้นกลางชั้นบนพี่ชั้นล่างคือต้องใช้ใบชาแล้วก็บบ้าเอาไป<ม>เข้าเครื่องบบ้าเพื่อให้เป็นน้ำเฉยๆอ๋อแล้วก็มีใส่นมด้วย ใส่นมเสร็จปุ๊บก,ก็เอาผักมะม่วงสับป,ปะรดมหาหั่นแล้วก็เอามาใส่เป็นท็อปแล้วก็สามารถใส่ท็อปปิ้งพริกด้วยอาการเอามาโขกอีกชั้นหนึ่งได้เี่อะไรวะเนี่ยโหโหดวะ,วะเกมนี้ดูเล้าใจกว่าเปาเอล่าล่ะใช ว่งให้ใครมาทิท้งถานลมผักก็วะเพื่อนล้ว่องอสองแล้ว่องอสองเขารู้แล้วระหว่างที่แฟนไปนล่าไอ้คนนี้เขาจะไปหาพวกโบบ้าอ่าฮะ ิ๊่งโก้โอ,อุ้ยโดนดดนะเออยิง<า>แรงจัง<า>ระวังนะระวังนะระวังนะโอ้ยคนกำลังมาสมทานมอยูมยม่มันยิงแรงมากคุยยิงแรงมากพี่พีกอยู่บนหัวเธอเธอต้องโกกนะอานหนึ่งนะเออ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  น้องเก็บพริกในนี้ดีว่าปลอดภัยกว่าผัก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 ใส่นมใส่มะม,ม่วงมะม่วงพริกนี่อะไรเนี่ยอ่ะอีกแค่โ่บาหมดเดีเ๋ยวให้อีกเดี๋ยวให้อ sentían mini leyes. มันเดินผ่านไม่ได้เว้ยไอเจ้าสองอันนี้ไม่เข้าใจเลยสักไปฮะ,ะโอเคฮะก็ชานมสัปรปลรดพริกโอเคโอเคสับประรดเขาจะช้าแล้วเดี๋ยวมาโอเค กระเป๋าผิกโอเคกระเป๋าจ้าจ้า เ <Yeah. S 2> สร็จแล้วเราเร็วเลยเวามีสามาอดีโอเคเจนเจนประมาณน,นี้ <laughs> เออก็ถ้าเลีงแค่สามดาวก็ไม่น่ายากเจอะเกินไปแต่ถ้าอยากได้เลีงที่เขียวหมดก็อาจจะยากนิดนึง <laughs> แต่เหมือนแดกมึงยังไม่มีเขียวมั้ง <laughs> เออต้องหมายถึงว่าแดนแหกๆหลกเลยใช่ออโอเคค่ะก็จบแล้วนะค่ะซีดด ซดับไม่รู้เหมือนกันเซดับดับเซดีดับ H E D A P นะคะเรรอโตเต็มมาเช่นกันคิดว่าเกมนี้ผ่านอยู่เนาะอืมผ่านแล้วใช่เอาละค่ะตรอนนี้ไปแล้วเอ้ยโอ้ยเครื่องบูบ่าปะนี่เครื่องบูบ่าเหรอเนี่ยอืมอีก